เราเลือกความมั่นคงเพราะเราไม่รู้เลยว่าอ่ะเดือนนี้เราจะรับเท่าไหร่เดือนนี้เราไม่ได้รับอ้าวเดือนนี้เราได้น้อยอ่ะเดือนนี้เราได้มากสุดท้ายแล้วเงินที่เราได้รับมันอยู่ในความมั่นคงของเราค่ะ ถ้าเลือกเงินความมั่นคงไม่ได้อยู่ในเงินนะคะเพราะเงินคุณจะใช้หมดเมื่อไหร่ก็ได้วันนี้ได้มาพันใช้1,500วันนี้ได้มาล้านใช้1,500,000อย่างนี้ ไม่มีความมั่นคงเพราะความมั่นคงไม่ได้อยู่ในเงินอย่างที่ครูบอกเงินถ้าใช้มากกว่าที่เป็นอยู่มันก็หมด
อืม
แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกความมั่นคงให้กับชีวิตคุณจะไม่ท้อคุณจะไม่ถอยคุณจะทำอย่างมีความสุขเพราะคุณมีเป้าหมายคือความมั่นคงนะคะความมั่งคั่งความมั่นคงมันจะแฝงเข้าไปในตัวเงินมันจะอยู่ในนั้นทุกช็อตเลย มันจะอยู่ในรูปแบบไหนก็ช่างมันมันจะอยู่ในรูปแบบทีมงานอยู่ในรูปแบบการขายเองอยู่ในรูปแบบของการเปิดบิลหรืออยู่ในรูปแบบการเกาะยอด
อืม
ทุกอย่างมันอยู่ในความมั่นคงทั้งหมดวันนี้ลองไต่ตรองลองนั่งทบทวนลองพิจารณาแล้วค่อยหาคำตอบให้กับตัวเองว่าคุณเลือกอะไรระหว่างเงินกับความมั่นคงเมื่อก่อนคุณเลือกเงินแต่ทุกวันนี้ครูสองคนกล้าพูดอย่างเกิน1,000,000%ว่าเราเลือกความมั่นคงให้กับชีวิต เพราะความมั่นคงคือเงินหมุนอยู่ในความมั่นคงตลอดเวลานะคะใช้จ่ายเท่าไหร่ก็ยังมั่นคง คุณเข้าใจตรงนี้นะคะครูมีล้านหนึ่ง ครูใช้จ่ายวันนี้1,000พรุ่งนี้500วันนี้200พรุ่งนี้ 3,000 ครูก็ยังคงมั่นคงค่ะเพราะเราใช้อยู่ใน1 ล้าน
อืม
แต่ถ้าวันนี้คุณเลือกเงินคุณมีเงิน1 ล้านแต่ในหัวของคุณค่ะคุณจะซื้ออันนั้นซื้ออันนี้อบอันนั้นมาอันนี้มา1,500,000คุณไม่เหลือความมั่นคงให้กับชีวิตเลยค่ะ มันหมดตั้งแต่คุณคิดแล้วค่ะ นะคะลองพิจารณาดู
ครับลองดู
ถ้าอยากได้ความมั่นคงลองก้าวเข้ามาหาเราลองดูไม่ได้เสียหายเราไม่ได้ต้องการเงินคุณนะคะ150
ครับ
บาทคุณไปซื้อสินค้านพเก้าใครก็ได้นะคะเริ่มต้นที่150 บาท เข้ามาเรียนฟรี5บทเรียนครูสอนให้ฟรี5บทเรียนเป็นคัมภีร์การขายออนไลน์ที่ใครเข้ามาต้องขายได้
อืม
ท้าเลยค่ะใครที่เข้าไปเรียนครบ5บทเรียนไปทำตามขายได้ทุกคน นะคะขายได้ทุกคน ลองดูค่ะซื้อสินค้าบ้านนพเก้าราคาต่ำสุด150 บาทเมื่อก่อนไม่ได้ให้เรียนง่ายๆนะคะเพราะคัมภีร์นี้แพงมาก คุณต้องซื้อสินค้าหลักกี่พันคุณถึงจะได้เข้าเรียนแต่ตอนนี้ครูอยากช่วยคนในยุคนี้เนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่เริ่มต้นก่อนนะครับห้าบทเรียนก่อนนะ
เริ่มต้นที่ 150 บาทไปเรียน5 บทเรียน
ห้าบทเรียนก่อนบางครั้งยังคุยกับพี่พรว่า
แล้วไปขายอะไรก็ได้ค่ะ
คุยกับพี่พรอยู่นะว่าเฮ้ยคุณจำได้ไหมว่าตอนช่วงที่เราไม่รู้จะทำอะไรอะ ทำไมไม่มีคนมาเสนอไอ้แบบนี้ให้เราวะ
ค่ะ
แบบเฮ้ยมีการสอน่นะมีอะไรแบบนี้นะแล้วลงทุนน้อยมากเลย 150 บาทนะคุณได้เข้ามาศึกษาเนี่ย
ใช ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขั้นตอนการทำออนไลน์เนี่ยทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เป็นหัวใจเลยนะพี่พรห้าบทเรียนน่ะ
ค่ะ
คืออยากจะให้ทุกคนที่อยากจะมีรายได้เสริมหรือว่าอาจจะทำไปควบคู่กับงานประจำเนี่ยนะครับลองเข้ามาศึกษาดูถ้ามองหาว่าอยากจะทำงานอะไรที่มาเพิ่มรายได้ให้กับทางครอบครัวอย่างเงี้ย
จริง
ก็ลองเข้ามาศึกษาดูนะครับบริษัทนพเก้าไทยแลนด์ยินดีต้อนรับนะครับ
เนาะเข้ามาแล้วมาเรียนแล้วไม่ชอบสินค้านพเก้าไม่อยากขายสินค้านพเก้า
นะ ครับ
เราไม่บังคับค่ะ
ใช่ครับ
คุณสามารถออกคือสามารถไม่ขายอะค่ะเอาวิชาเราไปขายอย่างอื่นได้เลยเอาวิชาเราไปขายครีมไปขายน้ำหอมไปขายอะไรที่คุณอยากขายได้เลย เราให้วิชา ค่ะมีครูเราจะให้ฟรีเนี่ยค่ะเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านฟรีมา3 ปีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรามีคัมภีร์ที่เราอะค่ะสอนการขายออนไลน์แบบง่ายๆเริ่มต้นจากเบสิกจนคุณขายเป็น
ครับ
นะคะหลังจากนั้นก็มาดูเพจเปลี่ยนความคิดค่ะว่าครูจะสอนสอดแทรกการขายเยอะแยะมากมายฟรีนะคะในเพจนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้อยากได้ความมั่นคงก็ลองคิดดูนะคะแล้วในแบรนด์เรามีภาพให้ใช้ฟรีมีวิดีโอให้ใช้ฟรี มีทีมสื่อทีมผลิตสื่อของเรา10 กว่าคนนะคะอยู่ในกลุ่มผลิตสื่อมาให้พวกเราใช้จนแทบใช้กันไม่ทันภาพไม่มีซ้ำเลยนะคะตอนนี้มีภาพไม่รู้กี่ร้อยภาพนะคะที่ทำออกมาแล้วยังไม่ได้เอาออกมาหมดเนาะเยอะมากเพราะฉะนั้นค่ะวิดีโอฟรีรีวิวฟรีจากคนตัวเป็นๆไม่ซื้อรีวิวไม่ซื้ออะไรทั้งสิ้นนะคะลองค่ะลองก้าวเข้ามาลองขายเล่นๆลองสนุกๆแล้วค่อยถามหาความมั่นคงดีไหมคะ
ครับ
ถ้ามันใช่ ก็ลองสักตั้งหนึ่งถ้ามันไม่ใช่คุณออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ไม่มีใครมัดคุณเอาไว้แน่นอนนะคะอันนี้เรามาให้คุณด้วยใจจริงๆแต่ที่เหลือก็เป็นสิ่งที่คุณคิดเองแล้วล่ะค่ะว่าจะเข้ามาไหมว่าจะเอาไหมว่าสิ่งที่ให้โอเคไหมนะคะโอเคสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะก็ได้ให้เต็ม ทุกอย่างไปแล้วนะคะ
ครับ
เนาะฝากติดตามเพจเปลี่ยนความคิดพิชิตเงินล้านนะคะครูจะให้อะไรดีๆคุณตลอดไปฟรีค่ะครูไม่เคย